สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด อาหารดีมีคุณค่านะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของ อาหารที่มีประโยชน์นะคะ เด็กๆคะ อาหารนะคะของเรานะคะ มีทั้งอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กๆ ก็จะได้แก่ ข้าว เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ นม และน้ำดื่มที่สะอาดนะคะเด็กๆ ส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ก็จะได้แก่ ขนม น้ำอัดลม ลูกอม อมยิ้มนะคะ ของหวานต่างๆนะคะ เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เวลาเด็กๆทานเข้าไป ถ้าเด็กๆไม่ดูแลนะคะ หรือไม่แปรงฟันนะคะ ก็จะทำให้ฟันผุนะคะ และทานเข้าไปนะคะ ก็จะไม่มีประโยชน์ในต่อร่างกายของเราเลยนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะคะ เด็กๆคะ เราควร รู้จักเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ และรับประทานอาหารให้ครบสามมื้อนะคะ มีมื้ออะไรบ้างคะเด็กๆทราบไหม ค่ะ มีมื้อเช้า มื้อกลางวัน และก็มื้อเย็นนะคะ เด็กๆต้องรับประทานให้ครบนะคะ เพื่อที่จะร่างกายของเราจะได้แข็งแรงนะคะ และมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงด้วยนะคะ ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอยู่สามหน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมหน้าแรกกันเลยนะคะ หน้านี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนของภาพข้าวจี่นะคะ แล้วเขียนตัวเลขอาราบิกและเลขไทยลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปกิจกรรมหน้าที่สองนะคะ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าที่สองให้เด็กๆระบายสีเหลืองลงในภาพยิ้มนะคะ ของภาพอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และระบายสีแดงลงในภาพของรูปหน้าบึ้งนะคะ ของภาพอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เด็กๆก็ดูอาหารนะคะ ในภาพว่าภาพไหนที่มีประโยชน์ เด็กๆก็ระบายสีเหลืองลงไป ภาพไหนที่เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เด็กๆก็ระบายสีแดงใส่ในภาพหน้าบึ้งลงไปนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมหน้าที่สามกันเลยนะคะ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าที่สามให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงใต้ภาพตามจำนวนนะคะ แล้วเขียนคำตอบ เป็นเลขอาราบิกและเลขไทยลงในช่องนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ คุณครูฝากกิจกรรมไว้สามหน้านะคะ เด็กๆทำด้วยนะคะ และคุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณครูก็ฝากเด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ